เอาจบเกม เงินรางวัลทั้งหมดอยู่ที่ 3 4 5 6 6,174 คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET ญาติฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ให้ลุงด้วยนะจ๊ะกราบเลยจ้ะเหมือนเดิมวันนี้ 1 นาทีเพิ่ม bet 1 นาทีเพิ่ม bet เดี๋ยวมาดูกันว่าลุงจะไปยังไงต่อ ตื่นเต้นก็เลยรีบไงรีบเล่นเลยพอกดอัดคลิปปุ๊บเล่นปั๊บแม่ของคนจริงๆนะ ไม่มีแบบมาโอ้โหเซตเซิร์ตไม่มีพร้อมก็คือเล่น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 อย่างเดียว จัดไป โอ้โห สบายใจไหม แม่ช่องลุงสายย่าง จัดไป ไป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  เอาเลยไปแล้ว โอ้ยังไม่ถึง ด้วยเคมาแถวนึงแม่ไม่ได้ไปกันต่อตอนนี้วายมาโอ้โหสามแถวแต่เหมือนไม่ได้อะไรเลย ไปกันก่อนไปกันก่อนไปกันก่อน เอาเพิ่มมาเพิ่มมา ต่อไป ถ้าใครนะต้องบอกก่อนถ้าใครอยากเห็นลุงเล่นเกมอะไรนะใต้คลิปนะคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวลุงจะไปเล่นเกมนั้นๆเองเลย ไปดูกัน โอ้โห scatter 3 ตัวเสียดายเสียดายมากไปกันก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก่อนเฮ้ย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  ดี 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 ไม่ดี วายแถวสองยังไม่ติดเลย แย่เลย ต้องบอกเลยว่าแย่มาก ไปกันไปกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว scatter scatter เข้าแล้ว มาเพิ่ม bet ไป ได้เวลาละได้เวลาละจัดการจัดการจัดการให้หมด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  ไปเลย โจมตีโจมตีสู้ ความเมืองว้างอันไกลโพ้นโอ้ไม่ใช่ของเล่นที่บินได้ อ๋อลุงจำได้ทุกคำอ่ะ Toy Story คุณนายคือเพื่อนของฉัน คงจะมีใครบางคนสมองนั้นแสนจะเลอะดำ และมีพลังน่าดู คงดีถ้าเธอมีใคร ที่รักลึกซึ้งได้เหมือนเรามีกัน แค่ฉันนั้นนายนะนั่น เห็นไหม หลายๆคนงงเลยลุงร้องเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นเพลงพิเศษเลยเรียกว่าพิเศษสุดๆ เมื่อกี้เพลงของ Toy Story นะ ใครเคยดูโอ้อย่าเพิ่งเกินเอาแค่100ก้อน ไป โอ้โห1,800มันต้องอย่างนี้ โอ้โห ชอบมากไปกันต่อเอาแล้ว หลุงติด scatter แน่นอนมั่นใจแบบสุดๆไม่ต้องลุ้นเลยรู้เลยว่าติดอยู่แล้วยังไงก็ต้องติด3 3 2 2 2 2 2ไม่ติดไปกันต่อ โอเค ลุงคิดว่าลุงเอ้า หายไป100โธ่ จะซื้อฟีเจอร์ฟรีซะหน่อยไม่เป็นไรฉันเล่นไปก่อน เซ็งเลย อ้าว ขอโทษมา ลุงจะซื้อฟีเจอร์ฟรีแล้วนะ ซื้อไม่ได้ก็ต้องลงมาหน่อย นิดหนึ่งนะ กดไป จัดไปทุกคน เรียบร้อยฉันได้มา5ตัวว้าวนี่คือกลุ่มสมบัติแห่งแอสแท็กกับโบนัส5ตัว12ครั้ง12ครั้งทุกคนมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่คูณ4แล้วตอนนี้คูณ4ไปแล้วตอนนี้ยังคูณ4อยู่ ยังคูณ4อยู่ โอ้โหวายแถว2ไม่ได้ของโอ้โหชิปห้าย ชิปแล้ว แย่แล้วลุงแย่แล้ว สงสัยต้องหยุดไหมเนี่ยเอา900เอาได้วายแถว2มาดูกัน มาได้วายแถว3โอ้โห เรียบร้อยทุกคน นี่คือรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแล้ว 2,400 2,500 2,600 2,700 2,800 2,900 3,000โอ้โห 3,400 3โอ้โหตาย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 โอ้ยลุงโอ้โห5,214อิ่มแล้วนะทุกคนอิ่มทิพย์แล้วยังไม่ทอนนะทอนนี่อิ่มยิ่งกว่านี้อีก มีความสุข พอแล้ว วันนี้ลุงนอนหลับฝันดีละ แต่คูณน้อยนะลุงเคยทำสูงสุดตอนนี้คูณ32อยากเห็นนะอยากเห็นว่ามันไปไกลกว่านี้เท่าไหร่ มาดูกันดีกว่าว่าลุงจะทำได้ไหม คูณ32 เอาจบเกม เงินรางวัลทั้งหมดอยู่ที่ 3 4 5 6 6,174 ดี เรียกว่าดี โอเค ก็ เรียกว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ให้ลุงด้วยนะแค่นี้แหละ อยากจะบอกแค่นี้โอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
Audio Jungle.